มาป้ายยาแล้วแนะนำวิธีการใช้งาน WD My Book Duo ความจุ ยี่สิบ เทราไบต์ตัวนี้สำหรับคนที่มีไฟล์ข้อมูลงานเยอะๆ บอกเลยว่ามีติดออฟฟิศไว้happy ครับทำยังไงไปดู สำหรับวิธีการใช้งาน WD My Book Duo External Storage ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นง่ายมากแค่เสียบปลั๊กแล้วเอาสาย USB Type C ต่อคอม มันจะได้ความเร็วสูงสุดถ่ายโอนข้อมูลได้รวดเร็วทันใจครับ จากนั้นคุณจะเห็นว่ามี WD Discovery เป็นซอฟต์แวร์ติดตั้งอยู่ในเครื่อง แนะนำให้ติดตั้งนะครับ เพราะมันสำคัญมาก มันจะได้ปรับตั้งค่าทำการทำงานกับตัวเครื่องตัวฮาร์ดไดรฟ์ตัวนี้ให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับผมตั้งรหัสผ่านปรับตั้งค่าลงทะเบียนอุปกรณ์อัปเดตซอฟต์แวร์ทำทุกอย่างในที่เดียวได้ทันที นอกจากนี้ตัวโปรแกรมจะให้เรา sign in ให้เรียบร้อย จากนั้นเริ่มอัปเดตเฟิร์มแวร์เอาตัวแรกก่อน Acronis True Image for Western Digital ตัวนี้เป็นโปรแกรม backup ข้อมูลที่ใช้งานได้โคตรง่าย และช่วยตั้งเวลาสำรองไฟล์ป้องกันข้อมูลสูญหาย และการถูกโจมตีด้วย ransomware ได้ดีมากครับผม
Okay.
ตัวต่อมา WD Drive Utility มันสามารถเช็คสุขภาพตั้งค่าการ RAID format ลบลงได้ตั้ง Sleep Timer หรือตั้งเวลาหยุดทำงานให้กับ Drive เพื่อให้มันได้พักได้อีกด้วยนะครับ มันจะทำให้ Drive ของคุณใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพอายุยืนยาว แล้วถ้าใครซื้อ External Storage ตัวนี้ไปติดตั้งซอฟต์แวร์ครบแล้วก็ลุยใช้งานได้เลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือข้อดีของเจ้า WD My Book Duo ความจุ ยี่สิบ เทราไบต์ตัวนี้ ใครมีคอมเยอะ ใครเป็น SME ต้องการเก็บข้อมูลเอาไว้นานๆ คุณมีตัวนี้เอาไว้ติดออฟฟิศ happy แน่นอนครับ